ท้องฟ้ายังแจ่มใสอยู่มากเลยค่ะ หลังจากที่พวกเราออกจากป่าเห็ดแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ อากาศอยู่ที่ สิบห้า องศา พอพวกเรากลับถึงบ้าน Daddy ก็จัดการให้เด็กๆอาบน้ำ ส่วนแม่นุ้ยก็มาทำความสะอาดรองเท้าค่ะ สภาพของแม่นุ้ยเข้าป่าทั้งวันดูไม่ได้เลยค่ะทุกคน ทนดูไปก่อนนะ แม่นุ้ยกลับถึงบ้านมาก็ต้องทำความสะอาดรองเท้าก่อนนะคะ รองเท้านี้จะเป็นรองเท้าเข้าป่าเดินเขาโดยเฉพาะนะคะ แม่นุ้ยจะทำความสะอาดแค่ข้างนอก เพื่อไม่ให้ดินเขาติดรองเท้านะคะ แล้วก็นำไปตากแห้งแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้แม่นุ้ยก็จะมาเตรียมอาหารเย็นให้กับเด็กๆ แล้วก็ Daddy ก่อนค่ะ วันนี้แม่นุ้ยจะทำเมนูอบซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ ซี่โครงหมูแม่นุ้ยได้มาจาก Lidl ตอนที่พวกเราไปช้อปปิ้งกันรอบที่แล้วนะคะ ส่วนอาหารเย็นของเด็กๆวันนี้ก็จะเป็น chicken nugget กับเฟรนช์ฟราย ส่วนซี่โครงหมูใช้เวลาอบแค่ สิบห้า นาที แม่นุ้ยก็เอามาทาน้ำซอสบาร์บีคิวแบบนี้เลย ซอสบาร์บีคิวเขาก็จะมาคู่กันกับซี่โครงหมูเลยนะคะ แม่นุ้ยไม่ได้ทำเองนะ ซื้อมาเป็นแพ็คเลยค่ะ เมื่อทาซอสบาร์บีคิวเสร็จแล้วแม่นุ้ยก็เอาไปอบต่ออีก ห้า นาที แล้วแม่นุ้ยก็มาหั่นขนมปังต่อ ขนมปังนี้ที่แม่นุ้ยซื้อมาจากร้านช็อปเล็กๆ ระหว่างทางกลับตอนที่เราไปเก็บเห็ดค่ะ อาหารเย็นของ Daddy วันนี้ก็จะเป็นอบซี่โครงหมูเฟรนช์ฟรายแล้วก็ขนมปังปิ้ง ระหว่างที่แม่นุ้ยหั่นซี่โครงหมูสมาชิกในบ้านทุกคนก็มายืนให้กำลังใจค่ะ ไม่รู้ว่ามายืนให้กำลังใจหรือว่ามายืนกดดันกันแน่ก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ก่อนแม่นุ้ยจะทำอาหารเย็นให้ตัวเองก็ต้องทำอาหารเย็นให้ Daddy กับเด็กๆก่อน อย่างที่แม่นุ้ยบอกนะคะว่าพวกเราอยู่กัน สามสี่ คน แต่ว่าจะกินกันคนละเมนูค่ะทำอาหารเย็นให้เด็กๆกับ Daddy เสร็จแล้ว ต่อไปนี้แม่นุ้ยก็จะมาทำอาหารเย็นให้ตัวเองค่ะ เดินป่ามาทั้งวันกลับมาบ้านแม่นุ้ยก็อยากจะกินอะไรแซ่บๆค่ะ วันนี้ก็จะตำแตงใส่ขนมจีนกุ้งสด กินกับซี่โครงหมูอบบาร์บีคิว วันนี้แม่นุ้ยก็จะตำแตงรสชาติแบบจัดจ้านนิดหน่อยนะคะ ปกติจะเป็นคนไม่กินเผ็ด แต่วันนี้เดินเหนื่อยทั้งวันก็เลยอยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆค่ะ น้ำปลาร้าตายายลีของแม่นุ้ย ใกล้หมดแล้วค่ะทุกคน ขวดนี้ขวดสุดท้ายแล้ว ยี่ห้อนี้ที่อังกฤษไม่มีขายนะคะ แม่นุ้ยสั่งตรงมาจากเมืองไทย ของใหม่จะมาอาทิตย์หน้าเลย ที่จริงประเทศอังกฤษหาซื้อน้ำปลาร้าง่ายนะ ตามร้านจีนหรือไทยซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย หรือจะสั่งออนไลน์กับแม่ค้าในอังกฤษก็ได้ วัตถุดิบจากเมืองไทยจะมีขายแทบทุกอย่างเลย แต่ราคาก็จะสูงหน่อย บางครั้งเวลาที่แม่นุ้ยทำอาหารไทย ก็เลยประยุกต์จากวัตถุดิบที่หาง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้าน ตอนนี้ตำแตงของแม่นุ้ยเสร็จแล้วค่ะ
ตำแตง สั่วตำแตงนะ จะกินนี่เลย อืม กุ้งสด สดนะคะ อืม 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 สุดยอด ขนมจีน เส้นขนมจีน อืม สุดยอดเลย กุ้งสด อืม อืม ไปกินแล้วนะ บ๊ายบาย